สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง อ่า พระบรมรูป ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ ตอนนี้คือขับรถมาจากพัทยาแล้วเพิ่งมาถึงกรุงเทพในเวลาประมาณ อ่า สี่โมงห้าสิบนาที รถก็จะติดนิดนึงตรงทางเข้าค่ะ แต่แบบมาแบบสบายๆ อธิษฐานในใจมาว่าขอให้ลูกไม่มีอุปสรรคอะไรให้มาถึงง่ายๆ โดยง่ายก็ถึงง่ายจริงๆนะคะ
จะเข้าสู่ช่วงที่สิ้นปีแล้วนะคะ ขออนุญาต
คนเยอะมากเลยนะคะ
พี่ๆทุกท่านทุกท่านเลยแล้วกันนะคะ
ให้เห็นน่ะ ข้างนอกเยอะมากกว่านี้อีก ทำให้เห็นว่า คนไทยรักท่านรักพระองค์ท่านขนาดไหน
สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม รักกันดีแฟนปรีชื่นชม ความสุขสมนิยมยินดี ขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี เราประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดา ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมไทย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาติไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้ทุกสุขเกษมปี สวัสดีวันปีใหม่
อยากจะบอกว่า <laughs> โดยส่วนตัวแล้วดีใจมากที่ ที่ขึ้นมา เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็เลยรีบขึ้นมา
รับดอกไม้พระราชทานไปสักการะนู่นเลย
ไปไปพี่ไปเข้าไปกราบจะไปกราบท่านตรงนั้นหน่อยพี่ไปกราบแป๊บนึง มันเข้าได้